นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอย support เราในทุกๆช่องทาง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ห้าสิบ บาทจากธนาคารออมสินรวมไปถึงอีก ห้าสิบ บาทนะครับผ่านทรูมันนี่จากคุณราชัน เอาไว้เดี๋ยวเอาสลิปมาแปะให้คลิปหน้าก็แล้วกันเนาะโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเนื้อหากำลังเข้มข้นเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ลู่โจนั้นได้รับจดหมายเชิญจากในส่วนของเย่เจินให้ไปยังหุบเขา สิบสอง สำนักหุบเขาเมคานะครับและในที่สุดลู่โจก็ได้ออกเดินทางมาพร้อมกับชาวอารามปันหลิวรวมไปถึงคณะของวิหารทั้งเก้าในที่สุดเขาก็ได้พบเข้ากับในส่วนของเนียชิงหยุนผู้เป็น เจ้าสำนักของหุบเขาสำนัก สิบสอง หุบเขาเมคาผู้มีพลังอวตารสิบกลีบบัดนี้นั้นเนื่องจากในส่วนของเนียชิงหยุนเป็นคนที่มีไหวพริบเขาที่เห็นท่าทีและพลังที่แผ่ออกมาจากร่างของลู่โจนั้นจึงคิดที่จะยังเชิงก่อนนะครับเนื่องจากถ้าต้องรับมือซิกงเปยเซินผู้มีพลังอวตารสิบกลีบที่อยู่ในระดับเดียวกันกับตัวเขาพร้อมกับชายชราอีกคนนั้นเป็นอะไรที่เขานั้นคงจะลำบาก ท้ายสุดแล้วนะครับเนี่ยชิงหยุนจึงได้ตาม แล้วจะให้ข้าเรียกท่านว่าอะไรดีล่ะผู้อาวุโสเนี่ยชิงหยุนถามขึ้นสีกงเปยเซินรับหน้าที่เป็นผู้ที่จะแนะนำตัวให้แทนนะครับเนี่ยชิงหยุนจงฟังให้ดีชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าเจ้าคนนี้ได้เริ่มผังก่อเกิดไปแล้วพวกเราเรียกเขาว่าผู้อาวุโสลู่ เนี่ยชิงหยุนที่กำลังรินไวน์นะครับเขานั้นตอนนี้นั้นได้ หยุดค้างอยู่กลางอากาศนะครับทุกคนสังเกตเห็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยความตกใจจากใบหน้าเขาเนี่ยชิงหนุนเงยหน้าขึ้นก่อนจะมองลู่โจผังก่อเกิดถือเป็นขีดจำกัดอันยิ่งใหญ่ของผู้ที่มีพลังอวตารสิบกลีบทุกคนนะครับผู้ที่มีพลังอวตารสิบกลีบทุกคนล้วนแล้วแต่ให้ความสนใจไม่มีใครสามารถเริ่มผังก่อเกิดมาได้เป็นเวลากว่า สองพัน ปีแล้วสำหรับผู้ที่ต้องการไปให้ถึงพลังที่สูงขึ้นไปนั่นก็คืออยู่ในระดับสวรรค์ลี้ลับคนคนนั้นจะต้องมีสิ่งหนึ่งนั่นก็คือต้องเริ่มผังก่อเกิดให้ได้เสียก่อน เนี่ยชิงหยุนเข้าใจสิ่งที่ซิกงเปยเซินตั้งใจจะสื่อนะครับเนี่ยชิงหยุนที่ได้ฟังแบบนั้นหันไปมองลู่โจดูเหมือนว่าเขามองลู่โจเปลี่ยนไปในทันทีสีหน้าของเขาในตอนนี้นั้นทั้งเคารพและเกรงขามในตัวของลู่โจผู้อาวุโสทั้งสิบสองของ สำนักหุบเขาเมคาก็ตกใจเช่นกันที่หุบเขาเมคาแห่งนี้ไม่มี ไม่ได้กลัวผู้ที่มีพลังอวตารที่หุบเขาเมคาแห่งนี้ ไม่กลัวผู้มีพลังอวตารดอกบัวสิบกลีบนะครับพวกเขาไม่จำเป็นต้องอ่อนข้อให้กับสำนักไหนแต่สำหรับผู้ที่เริ่มผังก่อเกิดไปแล้วมันคนละเรื่องกันมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง จอก ไวน์ที่เริ่มรินนะครับได้เอ่อล้นลงสู่โต๊ะเนี่ยชิงหยุนกลับมาตั้งสติได้เขารีบยกเหยือกไวน์เขาหันศีรษะไปด้านข้างเล็กน้อยก่อนจะพูดขึ้นใครกันที่กล้าดูแลดูแคลนอารามพันหลิวในก่อนหน้านี้ผู้อาวุโสทั้งสิบเอ็ดคนหันไปมองหน้าผู้อาวุโสที่อยู่ทางด้านขวาผู้อาวุโสคนนั้นมีชื่อว่าสู้ฉาง สู้ฉางตัวสั่นนะครับในตอนนั้นเขาก็สัมผัสได้ถึงร่างหลายเออข้าข้าเองครับ โบยสู้ช้างสามสิบไม้ปิดผนึกพลังของเขาแล้วขังไว้ที่ด้านหลังภูเขาซะเว้นแต่ข้ามีคำสั่งไม่เคยปล่อยเขาออกมาทั้งนั้นสีหน้าของเยียเนียช้างยุนนั้นนะครับเปลี่ยนไปเป็นความจริงจัง เหล่าสาวกต่างตกใจและสับสนไม่มีใครกล้าลงมือกับผู้อาวุโสคนนั้น <coughs> เนียชิงยุนเห็นแบบนั้นเขาก็ได้เตะถอนหายใจเบาๆนี่พวกเจ้าคิดก่อกบฏต่อต้านข้าอย่างนั้นสินะ เมื่อได้ฟังแบบนั้นผู้อาวุโสทั้งหมดก็หมอบลงทันที สู้ช้างกัดฟันก่อนจะตอบกลับไปข้ายินดีจะได้รับการลงโทษเขาคุกเข่ากับพื้นก่อนจะโค้งคำนับให้สู้ช้างจากไปอย่างเชื่อฟังเสี่ยช้างชิวที่เห็นแบบนั้นรู้สึกได้ใจนะครับเขาสะใจเป็นอย่างมากหรือว่านี่คือยุคทองของอารามพันหลิวต่อจากนี้จะมีใครกันล่ะกล้าดูถูกเหยียดหยามอารามพันหลิวอีกในตอนนั้นเองเนี่ยชิงหยุนก็หันกลับมาพูดกับลู่โจถ้วยวายด้านเขาด้านหน้าเขาลอยขึ้นนะครับเขากำลังส่งถ้วยไวน์กับลู่โจด้วยพลังป่านพี่ลู่ข้าในฐานะที่เป็นเจ้าสำนักต้องขอโทษแทนสู้ช้างด้วยลู่โจเหลือบไปมองถ้วยไวน์นะครับดูเหมือนกับว่าเขาจะไม่สนใจลู่โจไม่คุ้นเคยกับการดื่มไวน์อยู่เฉิงไห่เป็นผู้หยิบถ้วยไวน์ขึ้นมาแทนข้าจะดื่มแทนข้าจะดื่มกับเจ้าเองอยู่เฉิงไห่ชดไวน์ทั้งหมดอย่างรวดเร็วก่อนจะวางมันลงบนโต๊ะ ถ้วยนี้เล็กเกินไปแค่นี้ทำให้ข้ารู้สึกอะไรไม่ได้หรอกถ้วยที่ถูกวางแตกออกเป็นเสียงๆไม่มีใครกล้าตำหนิสิ่งที่ยู่เฉิงไห่ทำยู่เฉิงไห่หยิบเหยือกไวน์ที่อยู่ใกล้ก่อนจะดื่มมันแทนไม่นานไวน์ที่มีก็แห้งเหือดไปจนหมดเมื่อนี่ชิงหยุนเห็นลู่โจไม่ได้เคลื่อนไหวเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับเขาได้แต่ จิบเครื่องดื่มในขณะที่เฝ้ารออย่างอึดอัดต่อไปเท่านั้นในเมื่อตอนนี้อีกฝ่ายไม่ได้ปฏิเสธเครื่องดื่มนั่นก็แสดงว่าอีกฝ่ายไม่ได้คิดมากอะไรในขณะนั้นเองผู้อาวุโสคนหนึ่งก็ เขาก็ได้พูดขึ้นนะครับเขาที่มีอาจทนต่อได้เขาลุกขึ้นก่อนจะพูดอย่างขุ่นเคืองเฮ้ผู้อาวุโสซิกงทำไมพวกเราถึงต้องเชื่อคำพูดของท่านด้วยล่ะท่านคิดว่าพวกเราเป็นเด็กอมมือที่ใครพูดอะไรก็จะเชื่อหมดเลยหรือยังไงกันสาวกของหุบเขาสิบสองเมฆาจับจ้องมาที่ผู้อาวุโสคนนั้นสิกงเปยเซินตอบกลับไปอย่างห้วนเฮือนแล้วข้าจำเป็นต้องโกหกเพื่ออะไรกันล่ะ เฮ้มันก็เป็นแค่กลวิธีทางจิตวิทยาหนึ่งก็เท่านั้นข้าน่ะเคารพท่านในฐานะผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่เคยถูกเรียกว่าไร้เทียมทานก็จริงแต่ท่านก็คงรู้ดีว่าการจะเริ่มผังก่อเกิดได้มันยากแค่ไหนผู้อาวุโสเจ้าจือนะครับหันไปหาเจ้าสำนักอย่างเนี่ยชิงหยุนก่อนจะพูดต่อท่านเจ้าสำนักขออภัยด้วยที่ข้าต้องหยาบคายแต่เพื่อผลประโยชน์ของหุบเขาเมฆาข้าต้องยืนยันความจริงเรื่องนี้ให้ได้ เนี่ยชิงหยุนไม่ได้หยุดเศร้าจือนะครับท้ายสุดแล้วตัวเขาเองก็รู้สึกสงสัยไม่ต่างกัน แม้ว่าคนอย่างซิกงเปยเซินอาจจะไม่จำเป็นต้องโกหกก็ตามทีแต่เรื่องคนและวิธีทางจิตยาทางจิตวิทยาเองก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นกัน ลู่โจเงยหน้าขึ้นเขาไม่แม้แต่จะเหลือบมองไปที่เซาจือนะครับเขามองไปที่เนี่ยชิงหยุนข้ามาที่นี่ก็เพื่อพบกับเย่เจินและคำอธิบายของพวกเจ้าข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อพูดเรื่องผังก่อเกิดกับเจ้าหยวนเอ๋อที่ได้ฟังแบบนั้นก็พูดเสริมใช่แล้วเซาจือเป็นคนแรกพวกเราก็บอกพวกท่านว่าเย่เจินไม่ได้อยู่ที่นี่พวกท่านยังต้องการคำอธิบายอะไรอีกลู่โจวเหลือบมองไปที่เซาจือก่อนที่ข้าจะมาถึงตรงนี้ข้าพูดไปแล้วไม่ใช่หรือว่าข้าไม่พูดอ้อมค้อมถ้าหากเป็นแบบนั้นข้าก็จะพูดแบบตรงไปตรงมาได้โปรดแสดงความแข็งแกร่งของผู้ที่เริ่มพังก่อเกิดไปแล้วเห็นด้วยเถอะเซาจูพูดผู้อาวุโสคนอื่นพยักหน้าเห็นด้วยเป็นธรรมดาที่พวกเขาไม่เชื่อคำกล่าวอ้างของซิกงเปยเซินซิกงเปยเซินพายหัวเฮ้อเนี่ยชิงหยุนเจ้าเลี้ยงพวกไร้สมองไว้มากขนาดนี้ได้ยังไงกันเฮ้อเฮ้อไม่มีเหตุผลอะไรที่ข้ามาถึงที่นี่เพื่อพูดโกหกเพ้อเจ้อเนี่ยชิงหยุนรู้สึกลังเลเล็กน้อยส่วนสิ่งที่ซิกงเปยเซินพูดมีเหตุผล จู่ๆเซาจือก็พุ่งไปด้านหน้ายกโทษให้ข้าด้วยในขณะนั้นเองยู่เฉิงไห่ก็ยกฝ่ามือขึ้นให้ข้าจัดการเองเถอะยู่เฉิงไห่พุ่งไปด้านหน้าเช่นกันฝ่ามือทั้งคู่ปะทะกันตูมการปะทะของทั้งสองฝ่ายทำให้เกิดระเบิดพลังงานขึ้นทั้งคู่ถอยกลับก่อนที่จะตั้งหลักได้นะครับพวกเขาจับจ้องกันในระยะไกลทั้งคู่ต่างตกตะลึงในความแข็งแกร่งของทั้งคู่ที่มีนั้นค่อนข้างที่จะสูสีกันเซาจือขมวดคิ้วพลังฝ่ามือทองคำเขาเป็นผู้ฝึกยุทธต่างแดนสินะสาวกของสิบสองสำนักหุบเขาเมฆาต่างมารวมตัวกันจากทุกสารทิศผู้ฝึกยุทธนับหมื่นจับจ้องไปที่แท่นเมฆาหลายคนที่ลอยอยู่จับจ้องไปที่ยู่เฉิงไห่เนี่ยชิงหยุนไม่ได้คาดหวังว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ไม่กล้าทำอะไรโดยประมาทเขาได้แต่บุกมือก่อนจะพูดออกมาทำอะไรให้มันน้อยๆหน่อยเหล่าสาวกถอยไปถอยไปด้านหลังนะครับเนี่ยชิงหยุนพูดต่อเซาจือกลับมานี่เซาจือนั้นกลับไม่ได้เดินกลับมานะครับเฮ้ท่านเจ้าสำนักพวกเราจะตกหลุมพรางมันไม่ได้ถ้าหากข้าผิดจริงข้าก็ยินดีจะรับโทษจากผู้โสลูได้ด้วยตัวเองเจ้าน่ะไม่เหมาะที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของอาจารย์ข้าหรอกอยู่เฉิงไห่พูดอยู่เฉิงไห่พยักหน้าเขากลับไปที่ที่เคยอยู่ก่อนที่จะดื่มไวน์ต่อลู่โจหันไปมองเซาจือเจ้ามีพลังขั้นไหนกันพลังของข้าไม่ได้สลักสำคัญไรข้าเซาจือเป็นหนึ่งในสิบสองผู้อาวุโสแห่งสิบสองสำนักหุบเขาเมฆาข้าเป็นเพียงผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบเซาจือคารวะก่อนที่จะตอบกลับไปแล้วเจ้าเชี่ยวชาญด้านอะไรล่ะข้าฝึกฝนพลังผนึกเตามาตั้งแต่เด็กครั้งหนึ่งข้าเคยเผชิญหน้ากับผู้ที่มีพลังอวตารแปดกีบตอนที่ข้ายังเด็ก ข้าโชคดีที่เอาชนะเขามาได้เซาจื้อตอบกลับลู่โจลูบเขาคอนพยักหน้า ดีข้าน่ะชื่นชมในความสักกล้าหาญนั้นหลังจากนั้นลู่โจก็เหวี่ยงฝ่ามือขึ้นมาอย่างกะทันหันพลังงานนะครับพลังผนึกพุ่งเข้าไปหาเซาจือเซาจือมือมองไปด้วยพลังด้วยสายตาซับซ้อนตัวเขาไม่รอช้าปลดปล่อยพลังผนึกแปดทิศใต้เท้าออกมาก่อนที่จะปลดปล่อยพลังผนึกแห่งเต๋าจำนวนมากออกมาเซาจือห่อหุ้มตัวเองด้วยพลังงานสีแดงก่อนจะลอยสูงขึ้นแต่ก่อนที่ผนึกพลังงานจะตกมาถึงตัวเขาในตอนนั้นกลับมีสายฟ้าฟาดลงมาแทนเปี้ยงเซาจือจูกโจมตีพลังผนึกแห่งเตารอบตัวถูกทำลายจนแตกเป็นเสียงๆเซาจือกระเด็นออกมานะครับด้วยความเจ็บปวดเขาถูกแรงกระแทก เขากลากเลือดออกมาเฮือกใหญ่เซาจือถูกความสามารถของการ์ดอัศนีคำรนเล่นงานเข้าแล้ว ความสามารถของการ์ดอัศนีคำรนทำให้เป้าหมายได้รับบาดเจ็บมันเป็นความสามารถที่มีโอกาสเกิดเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ โชคยังดีที่เขาไม่ถูกความสามารถสังหารในทันทีตุบเซาจือตกลงสู่ผืนคนอื่นๆก็ที่เห็นนะครับต่างก็ตกใจนอกเหนือไปจากทุกคนที่นอกเหนือไปจากทุกคนที่เคยเห็นภาพจนชินตาทุกคนที่เพิ่งได้เห็นต่างอ้าปากค้างเซาจือทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่น้อยลู่โจรูปเขาอย่างเฉยเมย เขายังสงบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแรงกดดันที่ยากอธิบายถูกแผ่ไปทั่วทั้งแท่นเมฆาไม่มีใครกล้าส่งเสียงเนียชิงหยุนคารวะให้ ผู้อาวุโสคนนี้ทำให้ผู้มีพลังอวตารเก้ากีบบาดเจ็บสาหัสได้ด้วยการเหวี่ยงแขนเพียงครั้งเดียวแม้แต่ข้าเองก็คงทำอะไรแบบนั้นไม่ได้หรือว่าเขาอาจจะเป็นผู้ที่เริ่มปังก่อเกิดไปแล้วจริงๆ แท่นเมฆากลับมาเงียบราวกับสุสานหลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงเสียงปรบมือก็ดังขึ้นมาที่หลังที่ด้าน มันดังนะครับมันเป็นเสียงปรบมือที่ดังมาจากท้องฟ้าจากทางตอนเหนือของแท่นบูชาเป็นการเคลื่อนไหวที่ดีจริงๆผู้อาวุโสลู่สาวกของสิบสองสำนักหุบเขาเมฆาต่างก็เหลือบมองอย่างพร้อมๆกันเย่เจินแห่งบ้านดวงดาราสวรรค์